4ประตูนะขวัญใจวัยรุ่นรุ่นฮิตยอดนิยมแต่คันนี้เครื่องเดิมแต่ว่าเสียงหวานเห็นไหมได้ทั้งรถบ้านได้ทั้งรถซิ่งไปน้ำกันเลยเพราะว่าเครื่องเดิมแต่ว่าเสียงมันหวานครับพี่น้องฟรีดาวผ่อน
อืม
8,000 เบิ้งเลยครับพี่น้องดึกแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เสีย เสียได้กะเสียเวลา
โอเคโอเคโอ้ยมุกเก่าๆแล้ว
เออ มุกเก่าๆตบแทบไม่ทันเลย
มุกไอ้แกมุกพระเจ้าสามหำมันยังมาเล่นเลยเจม
เออ ลงท้ายด้วยหอหีบไม่ได้เยอะ
โอเค
เดี๋ยวช่องปิด
เอาเบิ้งข้างในโอ้จะเบิ้งน้ำมืดสู
อืม
เบิ้งได้ก็ไม่เห็นหรอกนะเอาเบิ้งกันเล็กไหมก็พอจากโล
อืม
20,000 โล
แท้ไหม
ถึงปะ 20,000 โล
ครับ
นะ 20,000 หรือ 40,000
สองสอง
โอเคไหม 20,000 โลนะเบิ้งทางนอกพอละทางในไม่ต้องเบิ้งหรอกส่องกล้องไปก็ไม่เห็นหรอก
อืม
มืดนะ
มืด มาดึกมามืด
ปานนี้ก็ซื้อแล้ว
เออ
นะ
ขยันโพดขยันโพ
มาดึกมาเดือกันพี่น้องย่อยยากเรียกยากงานหลาย
เลี้ยงไก่ยัง
ทั้งไกลทั้งสร้างทั้งมานะโอ้ยหลายอย่างชีวิตขายรถขายล่า
อืม อืม
ไล่ส่งอัดคุกอัดคลิปเมียนะหลายเฮ็ดกับพุงกับเขาอีก
เอาใส่ว่าโสด สรุปจังได
เกือบไปได้เสียมันทุกข์มันยากภาระหลายแห้ง นะ โอ้ย นะคุณไม่อยากตายครับพี่น้องนะ
อยากมีสักเก้าชีวิต
อยากจะมีจะนะทำงานวันหนึ่งมี24 ชั่วโมง
อืม
กูอยากจะมีสัก
48 ชั่วโมง
80 ชั่วโมงมาในวันหนึ่ง
โอ้โห
นะมันจะได้ทำงานให้เสร็จเรียบร้อย
เออ
นะทำงาน24 ชั่วโมงนี่คือ
ไม่ทัน
ไม่ทันเวลาไม่พอพี่น้อง
อืม
นะโอ้ยนะ งานหลายๆยุงปันมาหมอยเลยนะ
อืม อย่าลงท้ายด้วยหอหีบ
โอเคโอเคโอเค อ้าวนะผมไม่ได้คุยทางรถด้วยเนี่ย
เออ
นะป้าเนี่ยกูบอกเรื่องอย่างนี้เรื่องจะเช่าบ้านด้วยเนี่ยอ้าว 1.9 4 ประตูปี 20 21 22ครับขวัญใจไว้สรุ่นทั้งหลายมักแห้งรุ่นนี้ นะขายดีขายดีมาพร้อมกับล้อเวลครอบเบรกแบมโบยางไม้แม็กไม้ครับพี่น้องฟรีดาวปีแรกผ่อนแค่ 8,000 หลังนั้นผ่อน 10,000 นิดๆจ้ะนะเดี๋ยวเบิ้งของเครื่องด้วยของเครื่องเห็นอยู่ไฟมันเห็นอยู่ครับพี่น้อง เป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะเมื่อบ้านปีใหม่นี่อยู่แสกันแน่
หนาว
อยู่แสกันแน่ นอนหน้าวะ
อยู่บ้าน
กลับบ้านกลับซองบ่
ครับครับ
หรือว่ากลับบ้านเมีย
กลับบ้านผัว
กลับบ้านผัว
เออ
หรือกลับบ้านกิ๊ก
เออไหว
ตัวเมียไปเฮ็ดงานพุ่นไปอยู่บ้านกิ๊กบ้านเมียน้อยพุ่น
เออ มากี้ เออ
นะฮู้นะผู้ทั้งคนฮู้นะฮู้นะ
เออ <chuckles> ว้าวว้าวคือน้อยเนาะ
ตัวเมียโอ้ยคอยเจ้ากลับรถคอยอยู่เฮ็ดงานโรงงานดอกคอยเฮ็ดโอทีดอกนะบวนน่ะ
อืม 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 ว่า
<laughs> เอาเครื่องเดิมๆครับ1,900สวยงามสวยสวย อ้าวออกรถ0 บาทครับจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับ6 ล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงจบ0 บาททุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวนะอ้าววิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel นะกดลิงก์ไลน์ add เข้ามา ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องพิมพ์คำว่า
สุดเข้าไปเสม
พิมพ์คำว่า
เจ้าเข้าไปเสม
พิมพ์คำว่า
จวดเลยครับอ้าย
โอ้โหปีใหม่นี้ก็ขอให้ FC ทุกคนนะเดินทางนะกลับบ้านกลับซองหรือว่าผู้ใดเฮ็ดงานก็ดีนะขอให้ได้โบนัสหลายๆเงินทองไหลมาเทมากลับบ้านไปไหว้พ่อไหว้แม่ผู้ใดว่ามีพุงมีแม่ก็ทำบุญหาพ่อหาแม่นะกลับบ้านกลับซองเฮาไปพักที่บ้านไปเอาแห้งไปมีแห้ง <laughs> ไปเอาแห้ง
เออ
นะเขาเฮ็ดงานมาเป็นปีแล้วกลับบ้านพักผ่อนนะอย่ากินเด้ออย่ากินหลายเด้อเราเมื่อมันกินเหล้าหลายแล้วก็ตีกันมาลุงตุงนางนะเขาลงโบลงบานไปอีกแทนที่มึงจะกลับไปพักไปผ่อน
อืม
นะฝากไว้รุ่นพ่อมึงจะไปตีกันหลาย
เออ เออ
นะนาหุ่งนาห้านน่ะกูจีฟอนมโหรีพวกมึงจะไปตีกวนนาด่างไหนนะ <laughs> โอเคบ่กระเดียนกูน่ะมึงหลบแน่เออกูจะไปฟ้อนหมอลำกูมักมวนกูไม่ได้ไปตีกันนะโอเคบ่ <laughs> นะขอให้มีความสุขครับทุกผู้ทุกคนนะไหว้พ่อไหว้แม่นะไหว้ปู่ไหว้ย่านะเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญครับพี่น้องนะหาความสุขนะไหว้เอาสิริมงคลเพื่อจะกลับมาสู่ชีวิตในกรุงเทพกรุงไทยหรือว่าต่างจังหวัดคือเก่านะให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตของเฮา
จวด
นะขับรถก็จะเฝ้าเมาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ฮะให้ฮอดบ้านจะค่อยกินนะเมื่อมากกรุงเทพหรือว่ากลับไปเฮ็ดงานก็อย่าเฝ้ากินฮอดหมองพักแต่ค่อยกินบ่แม่นมึงกินไปพร้อมขับไปพร้อมโอ้ยรถแกแหงติดอยู่มึงก็กำกันอะไรอะไรแต่ละรถนะกูสิฮอดบ้านบ่กูสิฮอดบ้านบ่
เอาละ
โอเค <laughs> อ้าวนะพิมพ์คำว่าบอกยัง
อยากบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
โอเค เอาไปทำกินครับพี่น้อง4 ประตูผ่อน 8,000 ฟรีดาวบัตรใบเดียวแก้ว